ดิถีอาสาฬหบูชา ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว สาธุชนทั้งหลาย ดำรงร่วมกันบำเพ็ญคุณประโยชน์ บำเพ็ญกุศลเป็นพิเศษ เพื่อรำลึกถึงวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงประถมเทศนา โปรดปัญจวัคคีย์ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนา เริ่มหมุนกงล้อธรรมจักร กระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ครบถ้วน พร้อมเป็นพระรัตนตรัย นับเป็นนักขัตฤกษ์สำคัญยิ่ง และยังสรรพสร้างสรรค์ เกียรติประวัติ สำหรับราชอาณาจักรไทย ด้วยเป็นประเทศแรกในโลก ที่ดำริริเริ่มให้มีการบูชาพิเศษ ในดิถี เพ็ญอาสาฬหะ เมื่อรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ประกาศความเป็นเมืองแห่งพระพุทธธรรม ซึ่งช่วยค้ำชูจิตใจ ของชนในชาติ ให้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ประถมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้นั้น คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ทรงชี้บอกวิถีทางแห่งการ ดับเพลิงกิเลสให้สูญไปโดยสิ้นเชิง ด้วยมรรคมีองค์แปดเรียกอีกอย่างว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา หรือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ ทั้งนี้ท่ามกลางสภาวะสถานการณ์โรคโควิด ในปัจจุบัน ขอพุทธบริษัททั้งหลาย พึงหันมาพิจารณาทบทวนมรรควิธี ประการสำคัญประการหนึ่ง ในองค์แปดนั้น ได้แก่สัมมาวาจา ซึ่งหมายถึงการดำรงคำสัตย์ กล่าวแต่คำประสานน้ำใจซึ่งกันและกัน มีวาจาไพเราะจับใจ และกล่าวแต่สิ่งที่เปี่ยมด้วยสารัถะ หากจงช่วยกันใช้ฉันทวาจา ให้สมาชิกในสังคม ตั้งแต่ระดับครอบครัว ไปจนถึงชุมชนและประเทศชาติ เต็มไปด้วย สาระประโยชน์ในการทั้งปวง ชวนกันเจริญเมตตาวจีกรรม ซึ่งจะชักพาให้ตนและสังคม ส่วนรวมมีความวัฒนาสถาพร วันอาสาฬหบูชา นอกจาก จะเตือนใจให้รำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย อันเป็นสารณะสูงสุดของพุทธบริษัทแล้ว ยังนำพาให้เราทั้งหลาย มั่นคงแน่วแน่ ด้วยปณิธานแห่งสัมมาวาจา เพราะฉะนั้น หากท่านประสงค์ให้สังคมไทยไพบูลย์ด้วยสันติสุข ขอจงเร่งเจริญรอยตามพระยุคลบาท ของพระพุทธองค์ ผู้ทรงพระมหากรุณา ประทานอริยอัฏฐังคิกมรรค ไว้เป็นหนทางอันเอก พร้อมเพรียงกันบำเพ็ญคุณประโยชน์ โดยเริ่มที่ตนเอง จากการมีสัมมาวาจา อยู่ทุกขณะ ซึ่งจะช่วยเกื้อกูล ให้เพื่อนร่วมชาติร่วมสังคม สามารถก้าวข้ามพ้นจากความทุกข์โทมนัส แปรเปลี่ยนเป็นความเกษมสวัสดิ์ของสรรพชีวิต บนโลกนี้ได้สืบไป ตลอดกาลนาน ประทานพระคติธรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชา เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่